สบายดีทุกคนมันสลับทำมาเลาะตลาดเช้าอีกแล้วเนาะ
อะไรบักอันนั้น อืม บ่ สามบางซีมีมา กันหน่อยนั่น
มานี่ เป็นของอันแม่แหล่แก๊สหนึ่ง
งามอลีปลาหะเนาะ พูดเท่าใดน่ะสิไปขายได้บ่ คุยแล้วขายบ่ได้ <laughs>
ตัวเช้าของหมดแล้ว
เออ ตัวซามันก็สิน้อยกว่านี้เลยเนาะ
ก็น่า
เออ
โอ้แล้วแต่ง
เท่าใดผักกระเดา
3 อาทิตย์ก็ได้เอออัน
สี่ก็บ่ได้บ่
โอ้ยหมูเอ้ย เบิ่งงามงามบ่ได้คมแหงได้เถ่า
แกงแน่หน่อไม้มื้อนี้ฮะ
แต่ตัวสามงามนี่
ยังยัง
หน่อไม้กระเดาแม่3
เห็ดมันใหญ่
อาทิตย์3 อาทิตย์แม่กระเดาอันนั้นไหม
เอ๊ะ
หัดเฮาเห็ดมันใหญ่ได้ไหม
กินบ่เบิดดอก10,000กันเนาะ
ว่าฮัดเช้าเฮ้ยเมื่อใส่ตู้ไว้
นั่นแหละยังวะ ตากแห้งไว้บ่
ต่างแหงไว้เลย
อันนั้นไหมแม่
ซื้อผักกระเดา3 มัด 10นะทุกคน
เข้าแล้ว
สิใส่ให้มันได้น้ำหนักนั่น
โซนมานะ
ต้องบริติดเลยต้องทำพูดโลด
<laughs> เฮ้ย เอาตัวบ่ได้เฮ็ดของกินสุกบ่เฮ้ย
เบิดล่ะ
ไวอีหลีเนาะ ขายดีไปเพิ่นยังขายได้เนาะเฮ้ย
คอยบ่มีเครื่องคาย
เออ
เรียกผักกาดดอกค่ะ กาดดอกค่ะแม่มาลวก จมอยู่ก็ยังลืมอยู่ว่าไทยดีไทยดีงาม
เดี๋ยวใครจะเข้าเพิ่นเนี่ยเข้าเพิ่นได้ทราบไปสอบหรือมันน่ะ
เออเลย
โอ้ยจะแข่งรถมารถจะไปขายนี่ เรื่องทำมันคนไปตับ
กินหลุดหนา
บัวละพายามแหละล้มจะเอาในใด
มันลงมันอันนั้น
เออ น้อยมือได้ได้บัวละพามาน่ะ
เอาแม่แม่
มันคนไปตับแล้วแบบนี้นะ
งามแท้ปลาทูเนาะ
นะแม่
อ้าวเฮ้ยคือเห็นตัวเมื่ออะไรได้
ขาวมันเป็นคนเหลืองอะนะ
บ่ได้เมื่อได้เสีย
เออเหลืองเจ้าอันละขาวเจ้าแล้ว
โตเขาได้ปลานิลนั่นฮะ
เออแอร์ขายให้ตัวหนึ่ง50,000
เออ
ฮะโล40เอาเฮ้ยเอาไปให้ในบ้านนะ
บ่ให้ก็เอาโลดนะบ้านใดนี่บ่
เอา 30 บ้านนะ
ฮะ
ใช่ใช่
เอาโลครึ่ง
บ้านใดแหละ
นี่บ้านตัวนี้
ห้องอะไร
บ้านตัวนี้
ได้แล้วนะไม่เฒ่าแล้วนะ <laughs> จนชื่ออยู่นอกนี่ อีสั่งอันน่ะป้า จะได้ว่าป้า ซื้อมื้อวานนี่ยังให้ซื้ออีกอยู่ มันก็บ่เบิดละว่า มื้อหน้าก่อน
ซื้อผักกาดซอย
คือแน่มาบ่เห็นลายมือเลยสะดอกก็เลยซื้อน้ำแม่อันน่ะซะมื้อนี้
เอาผักบุ้งไว้ยังสองหมัด
หืม หาจนซื้อพอแฮงซื้อเบิดทุกอย่างแล้วมื้อหน้าก่อนซะ งามอีหลีหมักถั่วกะ เนาะ
มันนี่งาม
โลละ35เลือกให้งามๆเลยบ่
เลือกให้เดี๋ยวนี้แหละ
น่ะ
เอาขาใหญ่ๆเลยเนาะ
บ่ได้ มันได้น้อยเอาน้อยเอาน้อยเอาซำนี้นี่ซำนี้ เขาบ่ได้อยากได้ตัวใหญ่
ก็ว่าอยากได้ตัวใหญ่
บ่ลูก
โลเท่าไหร่
นี่เอาซำนี้นี่
จำนี้พอดีปี
ขาหักก็เอาแต่เอาขาบ่หักนี่ก็ <laughs> มันหนีบยาก หนีบยาก
น้องไผ่เขาเก็บมาให้
ปลาทูก็เป็นไตแซ่บอีหลีปลาทูก็เนาะแข็งคักอีหลี หมูปิ้งเท่าใดนี่ฮะ
25,000
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
มันจะมันบ่แซ่บ
ที่ลูกสาวข่อยอันขายอัน นั้นมันยังว่า
25,000ไปขายไม้เท่าใดบัดนี้
เออจักเด้อไม่
แพงแท้ มันมีหาไม้บ่
อันนี้ทุ่งเท่าไหร่
ขายไม้ละ10,000พู้นแหล้วเนาะ
ก็ได้แล้วได้ป่ะ ได้แล้วบ่ แม่ไปล่าง
ปลาขาวโลละ50,000ซื้อหอยอีกบ่เนาะปะ
ชื่อเลยแม่หอยค่ะ
หน่วยใหญ่อีหลีหอย ตุ้ยเลยเนาะเดือนมืดเลย ลูกสาวผัดยาเลย ลูกสาวผัดยาอยาก
ยายะเลย ยายะ
เอาไปออมบ่
เอาโลนึงเนาะ
โลเท่าไรเดี๋ยวนี้
15เลยได้
เฮ้ยบ่
เออยา
ทั้งมึงก่อน ตุ้ยอีก
เขาก็บ่พ้น
สุกเบิดเลยเนาะหมังหุ่งก็ได้ <laughs> อยากได้ตัวนี้ปัดสุกเบิดเลย
บ่มีว่ารางวัลอย่างงาม
โอ้กินกับบ่ปากบ่ติงอีกเนาะ
มาเริ่มมาเริ่มเริ่ม
แกงหน่อไม้บ่เนาะ <laughs> เอาเลย เฮ้ย
มันต้นมาพี่ก่อน
จักสิเฮ็ดอีสังกิน
มื้อนี้บ่คือดอกเงินจะโอนอย่างเดียว
เดี๋ยวว่าปิดมื้ออื่น สิ้นแห้งเนาะ ตอกละ10,000บ่หรือตอกละ20อันนี้ ตอกละ20บ่คือว่าหาตอกก็50,000ใส่น้อยเดียวเนาะไผเนาะ เพิ่นอบสิ้นแห้งเนาะทุกคนเนาะ เป็นตาแซ่บอีหลีตอนใหญ่
ใส่ลายมันสิไหม
จักสิกินอีสังคันซื้อกันเนาะบ่มีแนวสิซื้อ ปลาของกินก็เป็นตาแซ่บแท้นะฮะ
ใส่ผัก เครื่องในใส่นะฮะ
บ่ละวานนี่ก็ใส่บักหลายเลย
ว่านนี่เองใส่แล้ว
บ่ต้องใส่ดอกมื้อใดบอกแล้วจังใส่เด้อ
บ่ได้
บ่มัก
บ่ได้
เพราะว่าเฮาบ่มักเครื่องใน เอาตอนนี้บ่เฮ้ยตอนงามๆนี่ มีแต่ใส่แต่ตับมันแหละเพราะว่าลวกกินกับเผลอ
ลวกใส่ข้าวเปียกเขาบ่
เป็นแต่แซ่บไปเลย มื้อใดสิพักปีใหม่ฮะ
ผักเลยฮะ
โลละ120,000จ้า
นี่จะหาตลอดไปกินข้าวบ่สบาย ตัวนี้มันหามาก เออยา เด็กเขาเลยเก็บมา
เออตัวนี้กระตาเหรอ
เออเอาตัวดิบนั่นแหละเช้า มาซื้อหมากเพชรตัวนี้บ่เคยเนาะไปแต่แซ่บ
เออกัดกับเพอแล้วอันนั้นแล้ว พอดีกิน
มันบ่เผ็ดบ่
เผ็ดอยู่แล้ว พอดี
เอาตัวนี้ก็ได้
เผ็ดไหน
20,000
เออ
ตัวนั้นหาเผ็ดแห้งกว่าบ่
แห้งกว่า
เอาปนกันบ่เฮ้ย
ตัวนั้นมันพอดีแล้วตัวนี้ค่ะพอดีกัด มันกับเผ็ด
เอาตัวนี้ก็เอาซะ
เออ
แต่ว่ามันบ่เผ็ด
ตัวขดๆขาวๆตัวหนึ่งบ่จะเผ็ดตัวนี้เผ็ดแล้ว
เออเอาซาวตัวนี้แหละ
เออ อะไรมัน
ทงละ 10บ่เฮ้ยบ่นะฮะ
แม่นแม่น
มาซื้อหมากเผ็ดตำนะทุกคน
ขอกินในเด้อหน่วยหนึงโดย
เอาหอดซองแล้วนะเอ้ย
บ่หน่วยเดียว
<laughs> กินบ่เบิดเนาะ หมากเผ็ดก็เป็นตีแซ่บไปกัดฝือเนาะ เอางามๆนี่เด้อเฮ้ย
จ้างามคือผู้ซื้อเลย
เดี๋ยวว่างามคือผู้ขาย
ผู้ขายบังเอิญไม่งาม
ก็ไปงามๆแน่ให้เบิ่งแน่เขาศัลยกรรมค่ะ <laughs> คลิปนี้สาวหลาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนเนาะ
ซื้อกันแล้วซื้องามเนาะ